สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
น้ำ
แม่หญิงสาวสกลมาแล้วจ้า มื้อนี้สิพามากินแหนมเนืองแหม แหนมเนือง กับตำมะม่วง แซ่อันแผ่นอยู่
เลยอยากเอากินดิ
มีอันแผ่นน้อยกับแผ่นใหญ่น่ะ แผ่นใหญ่ ซื้อมาเพิ่มเอาแผ่นใหญ่นะ มีแผ่นน้อยกับแผ่นใหญ่ สิลองกินแบบแผ่นใหญ่เบิ่ง แช่น้ำเลยได้นี่ เขาบอกว่าแช่น้ำไว้5 วิว่าซั่น แช่ไว้เดี๋ยวแช่แผ่นน้อยไว้ให้ลูกกัน แช่แผ่นใหญ่นะ เอาผักมาใส่พี่น้อง ผักมากับเขานี่นะ สดอยู่ เอาผักใส่ เอาแหนมเนืองใส่ จุ๊บจุ๊บ บ่เน้นปานไหน เน้นผักพี่น้อง ผักแพรว ผักแพรว ภาษาไทยฮ้องผักหยัง
อ๋อ ผักแพรว
<laughs> อ๋อ ผักแพรวนี่เอง มะแตง แตงกวา <laughs> อุ้ยอุ้ย แซ่แผ่นน้อยไว้ให้ลูก อันนี้ อันโกย ใส่โกย เบิดแล้วบ่ แผ่นเหนียวเหนียวดีนี่ เอาห่อเด้อบัดนี้ บ่ต้องสวยงามนะคะ ห่อกินเอง เหนียวเหนียว
เอาแบบโมลี่อันโตห่อซูชินะ
โอ้เป็นแต่แซ่บเลยเนาะ นี่ปาดเลย อ้าว
มาชิมดู มีผัก โอ้พี่ดาไม่กิน
อืม อืม
แผ่น
เดี๋ยวเอาแผ่นให้ อ่ะ
เอาได้
ได้แล้วพี่น้อง แหนมเนือง
อร่อย
น้ำจิ้ม มากินนำกัน อืม อืม
ไม่อยากกินนะ
อืม
กินไปเลย
เอาแผ่นใหญ่มาเอ็ดแซ่บอยู่พี่น้อง
ตาชอบ
เรากินเยอะๆลูก
พริกสด อะไรเนี่ยลูก
อืม
ครับนี่เหรอ แผ่นง่าย เอาไปแช่น้ำกันพี่น้อง ไม่ได้แช่ดอกจุ่มซื่อๆ จุ่มน้ำไว้ อยู่ในน้ำนะมันสีแข็งๆเนาะ อุ้ยเปะ อยู่ในน้ำมันสีแข็งแบบนี้เอา มาทิ่มไว้จังสิยังแข็งๆอยู่เลยนี่จุ่มในน้ำเลยเนี่ย มาทิ่มไว้จังหน่อยมันก็สิ
มิกมิกมิก
อ่อนเอง บ่เน้นตอนค่ะเน้นผัก เน้นผักเน้นผัก เห็นปะ ทิ้งไว้จังหน่อยมันก็สิอ่อนเอง บ่แม่นว่าอันแช่น้ำไว้ให้มันเละอยู่ในน้ำ เวลาเอามาห่อมันก็สิเละ แผ่นมันก็สิเละ เห็นปะ เอามาปล่อยทิ้งไว้ข้างนอกนี่สิพอดีเลย เอาไป กินได้สองคนพี่น้อง
แปลกนะ แปลก อื้อหือ โอ้โห แรงแรง
ฉันจ้างกินอะไร
โอ้โห
สุดยอดเลย
กินมันกันแหละ
แซ่บดิพี่น้อง พาไปกินอันนี้ได้ไหมเนี่ย ตำมะม่วง มะม่วงที่เขาแถมมากับแหนมเนืองนั่นแหละหน่วยหนึ่ง อยากกินตำมะม่วง
น้ำด้วย
อืม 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 โกย อืม ตำมะม่วงพี่น้อง มะม่วงส้ม
เอาให้หน่อยลูกมันติด
ตำไส้อัน มะเขือ ตำไส้มะเขือ ไส้อันโกย โกยฝาน
อร่อยน่าจะอร่อย
อืม อืม
เอาพักก่อน ไปไหม มา
อืมอะไรอ่ะ
ว้าว
ดูพี่ดากิน ดูพี่ดากิน
ไม่เห็นแล้วหายละหายไปอยู่ได้ นะอร่อยไหมเยี่ยมๆนะ
พี่ดาชอบ มือดูฉันได้จะกิน
แบบ
ห่อข้าวพิเศษ
เกาหลีบอกสูตรไหนเนี่ยถ้าอธิบายดิ
สูตรพิเศษใส่ยังไงลูก
แฮมกับข้าวโอ้ย
เอา แฮมห่อข้าว กับข้าวแต่ละคน <laughs> ตำมะม่วง เอาอีกไหม
พอแล้วได้เอาแผ่นใหญ่ไหมลูกลองดูเอาแผ่นใหญ่ให้ได้หน่อยได้ลองดู
เอาไหม ไม่เอาไม่เอา
แผ่นเล็กเอา
ตำมะม่วงพี่น้อง
อ่ะ อันตะ ตาย
เอาเสียงลง
ส้ม เอ้า โอ้ยคนคิงลูก
แต่ดี
ครับ
เอาอะไร เอาสองผืนก็ได้นะครึ่งผืน
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
สองอันก็ได้มันจะได้ใหญ่
ช่องแม่หญิงสาวสกลนำในเด้อค่ะพี่น้อง
มันต้องเอาแผ่นเดียวเอาแบบเต็ม
คลิปนี้ ขอจบแค่นี้เด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย